สวัสดีครับ ต้องอยู่เป็นเย็นพอและรอได้ ที่มันถูกที่มันใช่ ไม่เปลี่ยนผัน ชีวิตคนสั้นยาวไม่เท่ากัน สุดแต่กรรมจะสรรตามผลพวง ชีวิตเรียบอยู่ง่ายก็ไม่ทุกข์ ความสงบคือความสุขและหลุดล่วง ตัวตัณหาพาจริตให้เหลิงลวง จะสุดรั้งเหนียวหน่วงให้ร้อนรน การก่อมิตรคิดดีเป็นสีสัก ย่อมเกิดก่อความรักเป็นมรรคผล ก่อศัตรูมุ่งร้ายทำลายตน จะไม่เกิดเป็นมงคล ดลใดๆ การก่อการร้าวฉานเที่ยวหานหัก ก็ขาดรักอยู่เย็นเป็นลูกไล่ อยู่ไม่เป็นเย็นไม่พอก็หมดใจ ทุกแห่งหนทนไม่ได้เพราะไม่รอ ความบาดหมางทางเดียวก็เสียววูบ ถ้าบาดหมางเต็มสูบไม่เหลือหรอ ก่อศัตรูทั่วทิศทางอย่างบ้าบอ ถ้าเจอตอก็สะดุดหยุดขมำ ไม่มีใครเก่งเกินจนเดินกลาง เดินตัดหนามถมทางสุดทางไข เลยกักขังตัวเองอย่างจนใจ หมดต้นทุนสิ้นทางไปตายทั้งเป็น ชีวิตมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเจ้าของชีวิตเขารู้จักใช้วรกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง การมีชีวิตยื่นยาวนานเท่าไรไม่สำคัญ สำคัญว่า เราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรให้มีความสุข อยู่อย่างสงบ ในที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะดิ้นรน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างไร บั้นปลายชีวิต เราก็จะรู้สึกว่า ความสงบนิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด จากดิน สู่ดิน ไม่มีใคร ที่จะเอาอะไรกลับไปได้ เพราะฉะนั้น อย่าทำตัว เป็น คนหัวร้อน เป็นคนหัวดื้อหลงตัวผิด เที่ยวทะเลาะระรานกับชาวบ้านชีวิตจะไม่มีความสุข ความสุขนั้นเกิดจากความ สงบ ทำให้ มีความร่มเย็นแก่ชีวิตนะครับ